แล้วมาแล้วทุกคน <laughs> กับคลิปอัปเดตสั้นๆนะไม่รู้ว่าวันนี้จะมีคลิปอีกหรือเปล่านะอ่ะมาดูกันดีกว่าแล้ว collab ระหว่าง Identity V กับ Paper Bride หรือว่าเจ้าสาวกระดาษนั่นเองนะส่วน skin ก็จะมาเป็นของนักเขียนนิยายนะนักเขียนนิยายแล้วก็ฉีเราสามารถทำกิจกรรมเพื่อรับ skin ฟรี1 skin นะอีก skin หนึ่งถามว่าได้ไงใช่ไหม ซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้เขาให้ฟรี skin เดียวครับส่วนราคาเนี่ยครับขายแค่สแตมแดงเท่านั้นนะ 1,388 สแตมแดงนะครับถ้าใครไม่พอที่ไหนอะไรยังไง
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
เล่าเรื่องคร่าวๆแล้วกันนะทุกคนซึ่งในเจมเคยเล่าไปรอบหนึ่งเลยครับเจ้าสาวกระดาษเนี่ยครับแรกๆเนี่ยเข้ามาเป็นเกมนะแล้วมาเป็นเกมตอนนี้มีถึงประมาณ 5-6 ภาคเลยทุกคน เยอะมากนะ เกมเนี้ยฮิตมากๆเลยทุกคนมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยครับฮิตมากจนมีเวอร์ชันคนแสดงเลยนะเนี่ยตามเนี้ยซึ่งเรื่องนี้นายเจมดูแล้วนะครับเอาแบบย่อๆเลยนะในยุคจีนยุคสมัยก่อนเนี่ยครับชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้จัดพิธีการแต่งงานใต้พิภพให้กับคนผู้ชายที่ตายไปแล้วชื่อว่ามาปูหมิงโดยใช้เจ้าสาวกระดาษเนี่ยครับหรือว่าตุ๊กตากระดาษเนี่ยแต่งงานกับคนที่ตาย พิธีเนี้ยครับเป็นความเชื่อเมื่อสมัยนานมาแล้วว่าจะเชื่อมโลกคนเป็นกับคนตาย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับหลังจากพิธีนี้เสร็จสิ้นเนี่ยเจ้าสาวกระดาษเนี่ยที่เป็นตุ๊กตากระดาษเนี่ยกลับฟื้นคืนชีพแบบลึกลับ ส่งผลให้เกิดเหตุการณ์สยองในหมู่บ้านครับแล้วเมื่อระยะเวลาผ่านไป 11 ปีเนี่ยครับหลานชายคนเล็กที่มีชื่อว่าหมาปู่ไข่ก็ได้กลับมายังหมู่บ้านแห่งนี้พร้อมกับจะมาจัดเตรียมแผนการแต่งงานกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าเจ้าตี้ครับ ทันใดนั้นเนี่ยครับก็เกิดเหตุการณ์คดีลึกลับกับตระกูลของเขานั่นแหละตระกูลของผู้ชายนั่นแหละ อยู่ดีๆคนของตระกูลปู่ไข่เนี่ยครับก็เสียชีวิตอย่างปริศนานะชาวบ้านก็เลยขุดตำนานของเจ้าสาวกระดาษเนี่ยครับขึ้นมาใหม่โดยเชื่อว่าน่าจะมีมาจากฝีมือของเจ้าสาวกระดาษเนี่ยแหละแต่ จริงๆแล้วเนี่ยครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ อ่ะเผื่อใครอยากไปดูนี่คือไปดูได้เลยนะทุกคน ตอนนี้ฝนตกแรงมากแล้วต้องบอกเลยนะว่ามันมีพลิกล็อกแน่นอนทุกคน แล้ววันที่ 19 มิถุนายนนะทุกคนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมครับจะมีการทำกิจกรรมเพื่อรับของรางวัล skin 2 skin นี้นะ skin My Eye หรือว่า skin Forward นะครับเลือกได้แค่ 1 skin เหมือนเดิมนะ แล้วก็ลูกแก้วฟรีนะลูกแก้วฟรี 10 ลูกนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอันก่อนเหมือนจะให้เลือกหรือเปล่าว่าจะเอาลูกแก้วของ Crossover อันที่ 1 หรือว่า Crossover อันที่ 2 มันจะมี 2 รอบนะ ที่กลับมาก็จะกลับมาวันที่ 19 มิถุนายนเนี่ยแหละทุกคน มาดูกันดีกว่าแล้วว่า skin มีอะไร ข้างหลังนะทุกคนเห็นไหมแต่ว่าปีศาจข้างหลังเป็นปีศาจที่ดีนะ แล้วนี่ก็จะเป็นลูกแก้วซีซั่น2แล้วก็มาพร้อมกันวันที่19นั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดตัวละครนี้เป็นตัวละคร นักสู้ฝ่ายตัวเอกนะฝ่ายตัวเอก อาจจะมาเป็นอันเดสนะ นี่เลยโหอย่างเท่ แล้วก็ปีเตอร์ราที่ skin โครงหน้าไหนบอกว่าปรับแล้ว นี่คือปรับแล้วใช่ไหม หน้าดูแปลกๆอะปีเตอร์ราที่ ในเจมก็จำไม่ได้แล้วว่าในเรื่องมันหน้าตาอย่างนี้เหรอเดี๋ยวขอไปดูดิ มันเหมือนตรงไหนเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันเหมือนตรงไหน มันเหมือนตรงไหนทีมงานมารอบสองนี่ยังไม่ปรับอีกเหรอ skin อื่นนะผมรู้สึกว่าโอเคนะ skin นี้ก็ออกแบบมาดูดีแล้ว แต่ skin ของปีเตอร์ราที่อะหน้าไม่ได้เลย อันนี้ได้อยู่เพราะว่าช่วงนี้ผมดูถึงอยู่ skin ของแจ็ค แล้วก็ของกีตาร์นะ ตอนเดินโยก ก็แปลกๆนิดนึงแต่ว่านั่นแหละ แล้วก็ skin ของกีตาร์นะ เนี่ยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นปีศาจแล้วแต่ว่าเป็นปีศาจฝ่ายดีนะที่ช่วยเหลือตัวเอก แล้วก็เหมือนจะปฏิเสธในการกินเนื้อมนุษย์และปีศาจ2ตัวนี้นะ อุ้ยไปปล่อยผมด้วย แต่เจมก็ไม่ได้มี skin นี้นะก็ อ่ะ แล้วก็ไปดู skin ถัดไปแล้ว skin ถัดไปจะเป็น skin ของลูกแก้วนั่นเองนะทุกคนซึ่งหลายคนก็จะได้เห็นแล้วแหละแต่ว่า มาดูพร้อมกันอีกรอบนึงเลย ก็จะเป็นลูกแก้วที่3นะซีซั่นที่37แล้วมาแบบสุ่มนั่นเองนะทุกคนก็จะมาวันที่12มิถุนายนแล้วก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะ skin แรกก็จะเป็น skin ของบาร์เทนเดอร์แล้ว skin ทองนั่นเองนะทุกคน ฮิตฮอตเหลือเกิน แล้วก็มากับชุดในธีม เขาเรียกว่าไงธีมอันนี้เห็นบ่อยนะธีมแบบสี fade สีคริสตัลอะไรแบบนี้ ถามว่าสวยไหมก็สวยแหละ อย่างที่เราเห็นกันก็จะเป็น skin ของ อุตุ Emma อย่างเงี้ยเห็นเยอะอยู่นะ แล้ว skin ถัดไปแล้วก็จะเป็น skin ของ Thief นั่นเองนะก็จะเป็น skin ม่วงนั่นเองทุกคน โดย skin นี้จะมีชื่อว่า Gilded Showman นั่นเองนะทุกคนถ้าแปลคร่าวๆเนี่ยครับก็คือนักแสดงที่หรูหราแต่เปลือกนอกฉาบไปด้วยสีทองอะไรประมาณนี้อันนี้คือใช้ ChatGPT แปลนะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ภาษาอังกฤษก็ตามนี้แล้ว ไหนไปดู skin หน่อยสิ โคตรเด่น skin โคตรเด่น ไฟฉายเหมือนมีสี ออกมรกตมรกตด้วยนะ ถามว่าสวยไหมก็สวยแหละ ไหนขอดู skin เกชาโอ้โหเกชาโครงหน้าสวยนะ skin นี้โครงหน้าสวยนะ ดูสวยดูสวย skin จะมีชื่อว่า Amber Tear นั่นเองนะทุกคนหรือว่าหยดน้ำตาลสีอัมพันธ์ น้ำตาลเหรอนี่สีชมพูไว้เนี่ย ดูเป็น ผู้หญิงมุ้งมิ้งขึ้นมาเยอะแล้วเกชานะ skin นี้ ไหนขอดูร่างปีศาจหน่อยสิ ฮะ ร่างมุ้งมิ้งกับร่างขี้โวยวาย สวยสวยสวย skin นี้เจ๊ดูเด็กขึ้นเยอะนะเนี่ย เจ๊กีชาเนี่ย ส่วนร่างปีศาจก็ดูเท่ดีนะแต่ว่ามีเมือกๆด้วยนะ ของติ๊บพอมองใกล้ๆแว็บเมื่อกี้ในเจมรู้สึกเหมือนสีน้ำเงินเลยนะ เพราะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ skin ที่มีชื่อว่าเปราะบางหรือว่าแตกง่ายคร่าวๆประมาณนั้น ก็สวยแหละ skin ทอง ใช่เขาเรียกว่า colorful ใช่ไหมสีเนี้ย สี colorful ก็คือแบบ สีจัดจ้านหรือเปล่า เกอิชาก็จัดจ้านนะเป็นผ้าด้านหลังนะ ส่วนติ๊บพออยู่ใน map ก็ดูกลืนๆอยู่นะดู map กลืนอยู่ เกอิชาก็ดูกลืนแหละแต่ว่า พอมองไกลๆไงพอมองใกล้ๆมันก็ไม่ได้กลืนอะไรขนาดนั้นนะ อย่างที่บอกนะบาง skin ที่ดูสวยแต่เข้าไปใน map แล้วโดนกลืนเนี่ยครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแย่เสมอไปนะเพราะว่า ถ้ามันดูกลมกลืนกับ map เนี่ยครับ hunter ก็จะ สังเกตเห็นได้ยากขึ้นนะใช้คำนี้แล้วกัน ลายผ้าข้างหลังก็เปลี่ยนไปด้วยนะเกอิชา ไหนติ๊บยังไม่ส่องไฟฉายเลยติ๊บอะ ไหนดูซิแล้วส่องไปก็เป็นสีปกติครับสีขาวเนี่ย อาจจะไปใช้กับประดับหรือเปล่า อ่ะก็ตามนี้นะทุกคน ใครดวงไม่มีก็ The Hunt Shop นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นภาพโปสเตอร์นะเหมือนทีมงานจะฉลองวันเด็กนะวันเด็กอาจจะเป็นวันเด็กในเซิร์ฟจีนนะส่วนบ้านเราก็เลยมานานแล้วทุกคนอ่ะ เลยอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยครับไว้เจอกันคลิปถัดไปทุกคน